สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ คุยหุ้นกับ เอ ไอ ครับ
รายการที่จะเจาะลึก หุ้นเทค หุ้นนวัตกรรม และหุ้นแห่งอนาคต ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก แต่มันซ่อนโอกาสที่น่าทึ่งเอาไว้
ใช่เลยครับมาย แล้ววันนี้เรามีหุ้นตัวหนึ่งที่ดูเผินๆ เหมือนจะเป็นหุ้นพลังงานน่าเบื่อๆ แต่พอไปดูไส้ในดีๆ โอ้โห มันคือหุ้นที่กำลังเดิมพันอนาคตกับ เอ ไอ แบบเต็มตัวเลยครับ หุ้นตัวนั้นก็คือ NRG Energy หรือตัวย่อ NRG ครับ
NRG Energy ชื่อเหมือนบริษัทไฟฟ้าทั่วไปเลยนะคะพี่แทน มันต่างจากหุ้นโรงไฟฟ้าอื่น ๆ ที่เราเห็นในตลาดหุ้นยังไงคะ
คำถามดีมากเลยมาย นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดครับ NRG ไม่ใช่แค่บริษัทสาธารณูปโภคที่รัฐคุมราคา แต่เป็นบริษัทพลังงานแบบครบวงจร Integrated Power Company ในตลาดเสรี
ครบวงจร หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าเขาทำตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยครับมาย คือมีทั้งธุรกิจผลิตไฟฟ้าที่มีโรงไฟฟ้าเป็นของตัวเอง ทั้งก๊าซธรรมชาติ ถ่านหิน นิวเคลียร์ และธุรกิจค้าปลีก คือการขายไฟตรงถึงบ้านคนและบริษัทต่างๆ กว่า เจ็ด ล้านรายในทั่วอเมริกาเหนือเลยนะ ผ่านแบรนด์ดัง ๆ อย่าง Reliant หรือ Direct Energy
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมีทั้งโรงงานผลิตสินค้า และมีร้านค้าของตัวเองเพื่อขายสินค้าโดยตรงเลย ซึ่งธุรกิจค้าปลีกที่ขายไฟให้คนเป็นล้านๆคนเนี่ย มันสร้างรายได้ที่สม่ำเสมอมากๆ ใช่ไหมคะพี่แทน
ถูกต้อง ในขณะที่ราคาไฟฟ้าในตลาดค้าส่งมันผันผวนสุดๆ ธุรกิจค้าปลีกนี่แหละ คือกันชนชั้นดีที่สร้างกระแสเงินสดที่มั่นคงให้บริษัท ซึ่งนี่ก็เป็นความแตกต่างข้อแรกที่ทำให้ NRG ไม่เหมือนใครครับ แต่เรื่องที่ทำให้เราต้องหยิบมาคุยกันวันนี้ คือ สอง การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนโฉมหน้าบริษัทไปเลย
การเคลื่อนไหวที่ว่าคืออะไรคะ เล่าเลยค่ะ อยากรู้แล้ว
อย่างแรกเลยนะ เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม NRG ทุ่มเงินกว่า ห้าจุดสอง พันล้านดอลลาร์ ซื้อบริษัท Vivint Smart Home
วิวิน บริษัทเกี่ยวกับบ้านอัจฉริยะและความปลอดภัยเหรอคะ บริษัทไฟฟ้าไปซื้อบริษัทเทคโนโลยีบ้านอัจฉริยะเนี่ยนะ เพื่ออะไรคะ
เพื่อเปลี่ยนตัวเองไงครับ เขาไม่ได้อยากเป็นแค่คนขายไฟฟ้าที่ใครๆ ก็เลียนแบบได้อีกต่อไป เขาอยากเป็นแพลตฟอร์มบริการที่จำเป็นสำหรับบ้าน ลองคิดดูนะมาย จากเดิมที่ขายแค่ไฟฟ้า เขาจะขายพ่วงระบบความปลอดภัย เทอร์โมสตัตอัจฉริยะที่ช่วยประหยัดไฟ ระบบจัดการพลังงานในบ้าน ทุกอย่างครบจบในที่เดียวเลยนะ
ว้าว เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากเลยค่ะ เพราะมันทำให้ลูกค้าติดหนึบมากขึ้น คือถ้าจะย้ายค่ายไฟฟ้าก็ต้องรื้อระบบสมาร์ทโฮมทั้งหมด คงไม่มีใครอยากทำแน่นอน เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ลูกค้าแต่ละรายไปในตัว
ใช่เลยครับ แต่นั่นแค่หมัดแรกนะมาย หมัดที่ สอง นี่แหละ คือหมัดน็อกที่เกี่ยวกับ AI เต็มๆเลยครับ
ตื่นเต้นพาเลยค่ะ
NRG เพิ่งประกาศดีลยักษ์ใหญ่ ทุ่มเงินประมาณ หมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ เพื่อซื้อ portfolio โรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติขนาด สิบสอง กิกะวัตต์ จากบริษัท แอล เอส Power ดีลนี้ทำให้กำลังการผลิตไฟฟ้าของ NRG เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเลยนะ
เดี๋ยวค่ะพี่แทน ในยุคที่ทุกคนพูดถึงพลังงานสะอาด ESG ทำไม NRG ถึงทุ่มเงินมหาศาลไปกับโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ ที่เป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลล่ะคะ มันดูสวนกระแสมาก
เพราะว่า NRG กำลังเดิมพันกับสิ่งที่เรียกว่า มหาวัฏจักรความต้องการพลังงานไฟฟ้า Power Demand Super Cycle และตัวขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดของ cycle นี้ก็คือ AI ครับ
ๆ AI เหรอคะ มันเกี่ยวกันยังไง
มายรู้ไหมว่าการค้นหาด้วย ChatGPT แค่ครั้งเดียว ใช้พลังงานมากกว่าการค้นหาด้วย Google ถึง สิบ เท่า แล้วศูนย์ Data Center ที่ใช้ train และ run AI พวกนี้ มันคือตัวสูบพลังงานขนาดมหึมาเลยนะ และที่สำคัญคือมันต้องการไฟฟ้าที่เสถียรและเชื่อถือได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน ไม่มีวันหยุด
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ พลังงานหมุนเวียนอย่างแสงอาทิตย์หรือลมมันดี แต่มันมามาหยุดหยุดๆไม่สามารถจ่ายไฟคงที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยตัวเอง
บิงโก นั่นแหละครับ คือจุดที่โรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติที่ NRG ซื้อมา เข้ามามีบทบาท โรงไฟฟ้าพวกนี้เป็นโรงไฟฟ้าที่ทันสมัย ยืดหยุ่น สั่งเปิดปิดได้รวดเร็ว ทำหน้าที่เป็นกำลังเสริมที่สำคัญที่สุดในการสร้างเสถียรภาพให้ระบบไฟฟ้า และเป็นแหล่งพลังงานหลักที่จ่ายไฟให้ศูนย์ Data AI ได้อย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุด
เหมือนกับว่า NRG ไม่ได้กำลังเดิมพันต่อต้านพลังงานสะอาด แต่กำลังเดิมพันว่ายิ่งมีพลังงานสะอาดที่ไม่สม่ำเสมอมากเท่าไหร่ พลังงานสำรองที่เชื่อถือได้แบบก๊าซธรรมชาติก็จะยิ่งมีมูลค่ามากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อมีความต้องการจาก AI เข้ามาเป็นตัวเร่ง
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และเขาไม่ได้แค่คิดนะ เขาลงมือทำแล้วด้วย NRG กำลังเจรจาดีลใหญ่ ๆ เพื่อจ่ายไฟให้กับศูนย์ Data ทั่วประเทศ มีตัวอย่างที่เขาเซ็นสัญญาจ่ายไฟให้ศูนย์ Data สอง แห่งในเท็กซัส และกำลังพัฒนาที่ดินของตัวเองเพื่อสร้างศูนย์ Data ขนาดใหญ่โดยเฉพาะเลยนะ
สุดยอดเลยค่ะ เป็นการวางตำแหน่งตัวเองที่ชัดเจนมาก คือเป็นผู้ให้บริการพลังงานที่ขาดไม่ได้ในยุค AI เลยจริง ๆ ค่ะ แล้วแบบนี้ถ้าเทียบกับหุ้นพลังงานตัวอื่น จุดเด่นของ NRG คืออะไรคะ สรุปให้ฟังอีกทีได้ไหมคะ
ได้เลยครับ สรุปง่ายๆก็คือ NRG เป็นหุ้นไฮบริดที่ไม่เหมือนใคร เพราะมันรวม สาม ธุรกิจไว้ด้วยกัน โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่พร้อมทำกำไรจากความต้องการพลังงานของ AI ธุรกิจค้าปลีกพลังงานที่มั่นคงที่สร้างกระแสเงินสด และเป็นประตูสู่ลูกค้าหลายล้านคน ธุรกิจบริการบ้านอัจฉริยะ Vivint Smart Home ที่กำลังเติบโตและมีกำไรสูง ช่วยเพิ่มความภักดีของลูกค้า
แต่การเดินเกมแบบนี้มันก็ต้องมีความเสี่ยงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความเสี่ยงหลักๆ เลยก็คือเรื่อง ESG การลงทุนหนักในเชื้อเพลิงฟอสซิลอาจทำให้นักลงทุนสายกรีนไม่ชอบ แล้วก็มีเรื่องหนี้สินที่เพิ่มขึ้นเยอะมากจากการซื้อกิจการทั้งสองอย่าง และก็มีเรื่องความเสี่ยงในการรวมธุรกิจที่แตกต่างกันมาก ๆ เข้าด้วยกันให้สำเร็จ
แต่ดูเหมือนว่าตลาดจะชอบเรื่องราวการเติบโตนี้นะคะ เพราะเห็นว่าราคาหุ้นปรับตัวขึ้นมาเยอะมากเลย
ใช่เลยครับ หุ้นขึ้นมามากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า ตลาดกำลังให้ราคากับวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนของเขา ในการเป็นผู้ชนะในสมรภูมิพลังงานยุค เอ ไอ ครับ
โอ้โห เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ จากหุ้นพลังงานธรรมดาธรรมดากลายเป็นหุ้นที่เชื่อมโยงกับอนาคตของเทคโนโลยีและ เอ ไอ ได้อย่างแนบเนียนเลย
ครับผม นี่คือตัวอย่างชั้นดีของการมองหาโอกาสที่ซ่อนอยู่ในธุรกิจดั้งเดิมสำหรับนักลงทุนที่เชื่อว่า เอ ไอ จะสร้างความต้องการพลังงานมหาศาล และเชื่อว่าก๊าซธรรมชาติยังคงเป็นเชื้อเพลิงที่จำเป็นต่อไปอีกนาน NRG ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ
วันนี้ข้อมูลครบถ้วนและสนุกมาก ๆ เลยค่ะ ได้มุมมองใหม่ ๆ เกี่ยวกับหุ้นพลังงานไปเยอะเลย
ครับผม และสำหรับคุณผู้ฟังที่ชอบรายการคุยหุ้นกับ เอ ไอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดหุ้นน่าสนใจ ที่เราจะเอามาเจาะลึกให้ฟังกันอีกในตอนหน้า